สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ตอนนี้ ช่วงนี้เนี่ยที่เยอรมนีเนี่ยเป็นช่วงสปริง เริ่มที่จะเข้าหน้าร้อนนะ สภาพหนังหน้าตอนนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเห็น นะ ก็มีอาการ แพ้เครื่องสำอางแล้วก็ แพ้ ผลิตภัณฑ์บางตัวบางยี่ห้อ อืม ก็อย่างที่เห็นนะตอนนี้ก็หนังหน้าคือเหี้ยมาก สิวขึ้นนะ ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีสิว จะเป็นคนที่ทั้งชีวิตเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีสิวนะ แต่ว่าสิวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากเครื่องสำอางที่ที่เราแพ้นั่นแหละ อืม แล้วก็ pollution อะไรอย่างเงี้ย มลภาวะ วันนี้ที่พูดเนี่ยอยากจะเกริ่น เพื่อ ไปสู่เรื่องที่อยากจะพูดนะ เรื่องที่อยากจะพูดก็ตามหัวข้อเลย นะ ปี สองพันสิบหก เนี่ยมีโอกาส มีโอกาสได้ บินมา ที่ยุโรปนะ ก็มา มาเบส ที่เยอรมนี เพื่อที่จะมาสอดส่องมา survey อะไรบางอย่างนะ ก็ ช่วงที่เราอะเช็คอิน เช็คอินที่สุวรรณภูมิ airport เราก็เอาครีมลาแมร์เนี่ย ซึ่งเป็นครีมลาแมร์กระปุก ปริมาณ หกสิบ มิลลิลิตร เนี่ย ใส่ในถุงพลาสติกใส นะ แล้วก็ กะตั้งใจว่าจะเอาครีมเนี่ยขึ้นไปทาบนเครื่องนะ เวลา เวลาที่เราก่อนที่จะนอนน่ะ ไปทาบนเครื่องนะ แต่ตอนที่ declare เนี่ย เราก็เอาของทุกอย่างอะ ใส่ในรถเข็น แล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่ เหมือน เหมือนจะช้อปปิ้ง แล้วก็ เกรงว่าเงินจะไม่พอ ก็ไปแลกเงินเพิ่มอีก ทั้งๆที่ rate มันไม่ดีเลยนะ ข้างในอะ ไป ไปแลกเพิ่มอีก ไม่เท่าไหร่นะ เพื่อสำรองไว้ เกรงว่าจะไม่พอ เออ ทั้งๆที่บัตรเครดิตก็มีนะ แต่ว่า ก็ยังอยากจะถือเงินสด แล้วก็มีการกดเงินไทยด้วย เพื่อที่ว่าจะไปซื้อของใน ใน ใน duty free อะไรบาบาบา อืม แล้ว ช่วงนั้นก็มีการ ล่าช้านิดหนึ่งนะ พอไปถึง gate เนี่ย เขาก็เริ่มทยอย ทยอย boarding pass ไปแล้ว เราก็เลยรีบนะ เก็บข้าวของวิ่งไปเพื่อที่จะไป boarding pass นะ หลังจากขึ้นเครื่องไปแล้วก็ไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าก็มัวแต่สนุกมัวแต่คุยกับคนที่นั่งข้างๆนะ คุยออกรสออกชาติ จนไม่รู้สึกว่าตัวเองลืมอะไรนะ จนไปถึงเมืองนอก ไปถึงมาถึงที่เยอรมนีเนี่ย ก็เก็บข้าวของนะ จนถึงเวลาที่เราจะหาครีมเนี่ยมาทา เราก็หาหายังไงก็หาไม่เจอนะ หาไม่เจอ แล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันหาไม่เจอ ไปอยู่ไหน เราก็เริ่มประมวลเหตุการณ์ ประมวลภาพ ก็นึกขึ้นได้ว่าเราอะลืมครีมในรถเข็น ลืมครีมลาแมร์มูลค่าสมัยก่อนปี สองพันสิบหก อะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท ซึ่งเป็นครีมที่ราคาแพง แล้วเราก็ใช้แบบทะนุถนอมประหยัดนะ ใช้ไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของกระปุก หลังจากที่รู้ตัวแล้วว่าเราอะลืมครีมไว้ในรถเข็นที่ airport ก็ได้มีการส่งอีเมล ตอนที่อยู่ที่เยอรมนีช่วงนั้นก็วุ่นวายขายปลาช่อนอยู่นะ แต่ว่าก็พยายามหาเวลานะที่จะมานั่งเขียนอีเมล เขียนอีเมลเป็นภาษาไทยนะ เขียนอีเมลเป็นภาษาไทยส่งมาถามที่ airport ส่งตรงถึง airport เลยนะ เป็น เป็นอีเมลสำหรับบริการอะไรของหายอะที่ airport ก็ส่งอีเมลไปถาม หลังจากนั้นก็จำไม่ได้ว่ากี่วัน อีเมลก็ตอบกลับมา แต่ตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษในเมื่อเราส่งอีเมลเป็นภาษาไทยนะ airport เป็น airport ที่เมืองไทยแหละ เราก็ไม่เข้าใจว่าเขามีความประสงค์อะไรนะ เพื่อให้ เพื่อให้เราทำความเข้าใจล่าช้าขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันเป็น template ที่เขาก๊อปวางหรือเปล่า หรืออะไรก็ไม่เข้าใจ เออ ตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องพยายามเขียนเป็นภาษาอังกฤษเพื่อตอบเรากลับมาแบบนั้นนะ แล้วก็งงงวย เออ แต่ในอีเมลอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นผลิตภัณฑ์ product ที่เราทำหายไว้ ที่เราลืมไว้ในรถเข็นนะ เหมือนเหมือนกับว่าเราส่งอีเมลไม่ได้ไม่ได้ส่งในภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ อืม น่าจะ หนึ่งวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย ค่อยส่งไปอ่ะ แล้วก็ก็บอกว่าไม่มีพนักงานคนไหนหรือใครเก็บ ได้ แล้วก็เอามาฝากไว้ เขาก็เลยตอบว่าน่าจะมีคน แฮมไปแล้วนะ ก็คือน่าจะมีคนหยิบไปแล้ว นะ ก็เป็น เป็นทริปที่แบบ เสียของ เป็นทริปที่แบบอยู่ๆก็ เอาเงินไปทิ้งอ่ะ เออ คือลาแมร์มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท สมัยก่อน โอ้โห แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าหลังจากนั้นอ่ะ ก็เลยคว่ำบาตรตัวเองนะ คว่ำบาตรตัวเอง ไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ราคาแพงขนาดนั้น แล้วก็ไม่ใช้ เครื่องสำอางราคาแพงขนาดนั้น แล้วก็ หยุด stop ที่จะซื้อ สกินแคร์ตอนนั้นเลยนะครับ ก็คือคว่ำบาตรตัวเองเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ปีอ่ะ เออ ไม่ใช้เลย คือเหมือนประมาณว่าเราพยายาม compensate นะ ชดเชย นะ การที่เราหยุดซื้อที่เราไม่ใช้เนี่ย ก็คือพยายาม balance ชดเชย ค่าใช้จ่าย ชดเชยความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เราไปประมาทเลินเล่อที่ airport อะ ให้มัน cover กับ เงินที่เราจะเสียไป ในช่วงปีถึงสองปีอ่ะ อืม ก็ ทุกวันนี้ก็ไม่กลับไปใช้ ลาแมร์อีกเลยนะ ไม่กลับไปซื้อ อีก <laughs> เพราะว่ามันก็แพง แพงมากนะ สำหรับตัวเองช่วงนั้นก็ไม่ ไม่ใช่ว่ามีตังค์หรอก เออ คือบางอย่างอ่ะ บางครั้งอ่ะ เราก็อยากจะซื้อประสบการณ์นะ อยากจะ ได้รู้ว่า อ๋อ ที่เขาพูดบอกว่าใช้แล้วมันดียังไง เป็นยังไง บางทีอ่ะ เราฟังหลายๆคนพูดอ่ะ มันไม่สะใจเหมือน เหมือน เหมือนเราอ่ะ เอาตัวเราไป ไปทดลองเอง เออ ก็แบบ เออ ไหนๆก็แบบ เกิดมากูมีหนังหน้าแค่หนังหน้าเดียว เออ ลองแม่งเลย เออ แม่ง ทุกวันนี้ก็ใช้ครีมแบบ ไม่ได้ ไม่ได้แบบ โฟกัสนะ ว่าจะต้องแพงต้องถูกอะไร ขอแค่ ชอบในส่วนผสม ชอบในกลิ่น ชอบในประสิทธิภาพอะไรพวกเนี้ย ก็จะซื้อนะ แต่ปีนี้เนี่ย ช่วงต้นปีที่ผ่าน ต้นปีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย คือ ก็เป็นช่วงที่แบบ เหมือน เหมือนเสียทรงอ่ะ เออ ก็ กระหน่ำซื้อสกินแคร์แบบ ไม่ไม่หยุดอ่ะ เออ จนทุกวันนี้ก็ยังแอบแอบซื้ออยู่บ้างอ่ะ คือถ้าถ้ามีโอกาสได้เข้า drugstore เนี่ย คือมันต้องมีอ่ะสักชิ้นสองชิ้นอ่ะ ติดไม้ติดมือกลับมา เห็นมันมันทนไม่ได้อ่ะ เออ ทุกวันนี้ก็ยังยังมีครีมที่ยังไม่ได้เปิดใช้อ่ะ หลายตัวมากนะ แล้วก็ตั้งตั้งปณิธานว่า เออ จะตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีอ่ะ ก็จะไม่ไม่ซื้ออีกนะ ก็จะใช้ของที่มีอยู่นะจะหยุดนะ จะไม่ใช้ เอ้ย จะไม่ซื้อเพิ่ม จะหยุดนะนี่แหละ ก็มาเล่าให้ฟัง ให้ทุกคนฟังว่า เออ ส่วนประสิทธิภาพของลาแมร์เป็นไงอ่ะ ส่วนตัวนะ เราว่ามันมันให้ในเรื่องของความชุ่มชื้นจริงอ่ะ ในเรื่องหน้าใสหน้าขาวมันไม่ได้ให้หรอก เออ เอาง่ายๆคือสิ่งที่ได้คือได้ใช้อ่ะ หน้าชุ่มชื้นอ่ะ เออ ได้ใช้อ่ะ เออ นะ สำหรับใครที่แบบ บอกว่ามันดียังไง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ส่วนตัว ความรู้สึกของตัวเองนะ ยัง ยังไปไม่ถึงจุดนั้น เออ ยังไม่ได้มีความรู้สึกถึงจุดนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเงินของเรามันแพงหรือเปล่า เราก็เลยมีความคาดหวังมากกว่านั้น เออ มากกว่าคนอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ทราบนะ นั่นแหละ เออ เป็นความสะเพร่าประมาทเลินเล่อของตัวเองนะ ที่ดันไปลืมของแพงไว้ในรถเข็น อ้อ ไปก่อน ไหนใครเคยใช้แล้ว หรือว่าเคยมีประสบการณ์อะไรที่ประมาณแบบเนี้ย ก็มาแชร์กันได้ วันนี้ก็ไม่อยากจะพูดมาก เพราะว่าคลิปมันยาวมาก ไปละ บ๊ายบาย